คุณผู้ชมครับ คอนเทนต์นี้ผมทำขึ้นหลังจากการรีวิว vivo X สองร้อย Pro ไปแล้ว สาม เดือนนะครับ สาม เดือนก่อนคุณผู้ชมจำได้มีคอนเทนต์รีวิวตัวนี้ออกมานะครับ ก็สนุกสนานดี แต่ทั้งนี้นะครับ ผมไม่ได้ส่งคืนเครื่องเขา ผมได้ส่งต่อเครื่องนี้ไปยังทีมงานของเรานะครับ ก็หลากหลายคนเลยในกองบรรณาธิการ และมันก็วนกลับมาหาผมใหม่ ส่วนตัวผมเนี่ยผมถือใช้หลายเครื่องนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทุกๆเครื่องที่ใช้ไปเนี่ยถ้าจะให้เครดิตของการถ่ายระยะไกล ผมยกให้ vivo X สองร้อย Pro ฮะ ไม่มีเครื่องไหนดีเท่าในแง่ไหนบ้าง หนึ่งร้อย เท่านี่ซูมสุดใจเลยนะ เอาจริงๆ ยี่ห้ออื่นก็มี แต่ด้วยเลนส์ที่คม แล้วก็ยุคนี้มี เอ ไอ มาช่วยใช่ไหมครับ ทำให้มันได้ภาพถ่ายระยะไกลที่ใช้งานได้จริงฮะ หลายๆครั้งผมส่งต่อเครื่องนี้ไปให้ทีมงาน หรือแม้แต่คุณตุ๊กภรรยาผมถ่ายให้นะครับ ตัวผมเนี่ยกำลังไหวกายอยู่บนเวทีเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้เข้ามาใกล้เวทีมาก อยู่ในสถานการณ์ที่ไกลออกไปผมก็แชะได้รูปนะครับ ออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำให้ snap เหตุการณ์ได้อย่างทันใจ หรือแม้แต่ล่าสุดนี่คุณผู้ชม ผมไปงาน Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้า คันไซ คุณผู้ชมเห็นผลงานแล้วล่ะ เพราะว่าโพสต์ลงไปในเพจ BT beartai นะครับ ทั้งหมดในนี้ที่เป็นภาพถ่าย pavilion ต่างๆนะครับ นี่แหละฮะ เป็นผลงานของ vivo X สองร้อย Pro ทั้งหมดเลยนะครับ ได้ภาพสวยๆ อย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นกันอยู่ในคอนเทนต์นี้ที่เราจะพิสูจน์ทราบอีกครั้งหนึ่ง เห็นภาพสีสดขนาดนี้นะครับ ผมขอทวนสเปคกล้องใน vivo X สองร้อย Pro กันหน่อย เผื่อหลายคนอาจจะลืมไป กล้องมุมกว้างมากเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์ เจ เอ็น วัน ขนาด หนึ่งส่วน สองจุดเจ็ดหก นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจัดมา ห้าสิบ ล้านพิกเซล ก็เก็บรายละเอียด ความคมชัด แล้วก็สีสันภาพ ทั้งกลางวันกลางคืน แบบที่เห็นประจักษ์อยู่ตอนนี้ รวมถึงการถ่ายในอาคารด้วยนะครับ จัดว่าดีเลยส่วนกล้องหลักนะครับ ใช้เป็นเซ็นเซอร์ Lightier แปดหนึ่งแปด อันนี้เป็นขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสองแปด นิ้ว กับความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกัน ซึ่งข้อดีของเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ใกล้เคียงกับเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วคืออะไรครับ คือมันจะรับแสงได้เยอะเลย การถ่ายภาพตอนกลางวันมี Dynamic Range ก็คือการไล่ระดับโทนสว่างใช่ไหมครับ ยอดเยี่ยม ส่วนกลางคืนหรือในที่แสงน้อยนะครับ การจะมี noise มารบกวนก็ได้ noise ที่น้อย คุณผู้ชมไม่งงนะภาพถูกรบกวนน้อยมาก รวมถึงเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ นะครับ ซึ่งแน่นอนในเซ็นเซอร์รุ่นนี้ดีกว่ารุ่นก่อนอย่างมาก ๆ เลย ส่วนอีกความพิเศษของเซ็นเซอร์ Lightier แปดหนึ่งแปด ก็คือใช้พลังงานน้อยลงครับ กับการถ่ายรูปที่คุณถือถ่ายทั้งวัน กินระยะเวลาเปิดกล้องนานๆ กินแบตเครื่องไม่เยอะเลย ส่วนอีกไฮไลท์หนึ่งที่เป็นสาเหตุของเลนส์อันใหญ่โตมโหฬารนี้ ก็คือกล้อง telephoto หรือกล้องซูมครับใช้เซ็นเซอร์ เอช พี เก้า ขนาดเซ็นเซอร์นี่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซล และตรงนี้จุดสำคัญเลย มี vivo วี สาม Plus ชิปประมวลผลภาพและวิดีโอโดยเฉพาะ ก็เลยทำให้การถ่ายรูปมีความ smooth อย่างมากนะครับ การถ่ายวิดีโอ portrait ความละเอียด สี่ เค เอช ดี อาร์ เบลอฉากหลังนี่สวยงามแบบนี้ เรามาดูภาพตัวอย่างจากกล้องซูมตัวนี้หน่อยครับ Zeiss เอ พี โอ Telephoto ความละเอียดอย่างที่บอก สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้แหละครับที่ทำให้ซูมสุดได้ถึง หนึ่งร้อย เท่านะครับ จุดนี้ผม love มากคุณผู้ชมนี่เวลาเราซูมนะเอาเป็นว่าดูร้อยเท่าเลยนะฮะ เป็นร้อยเท่าที่ไม่แตกนะฮะ คือภาพเนี่ยแน่นอนเวลามันร้อยเท่าเนี่ยเราจะไปให้มันกริบแบบตาเห็นเลยมันอาจจะไม่ใช่ แต่ว่าด้วยคุณภาพของ Zeiss ด้วยคุณภาพของ เอ ไอ วันนี้นะครับ การปรับแต่งเมื่อคุณอยู่หน้างานจริงๆ จุดไหนที่คุณจะถ่ายคุณถ่ายได้ด้วย Telephoto Hyper Zoom เนี่ยแหละครับ แต่ถ้าเป็นงานเล็กๆบ้าง ส่วนใหญ่ถ้าเราจะซูมก็อาจจะอยู่ที่ทัก สามจุดเจ็ด ถึง สิบ เท่าใช่ไหมก็คือระยะ แปดสิบห้า ถึง สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร แต่ถ้าเป็นห้องประชุมใหญ่ๆ กว้างๆนะครับ หรือว่าที่เวิ้งว้างไกลโพ้นอย่างงาน Expo นี่เราอาจจะใช้สัก สิบ ถึง สามสิบ เท่า ก็คือประมาณ สองร้อยสามสิบ จนถึง หกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรในแง่ของระยะนะครับ ผมจะยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ จากงาน ซี พี All Education Forum สองพันยี่สิบห้า นี่งานนี้ผมไปเป็นพิธีกรนะครับ คนเยอะมากเลย ถามว่าจัดวันไหนก็วันแผ่นดินไหวนั่นแหละครับ จัดเสร็จช่วงไม่กี่นาทีแล้วก็แผ่นดินไหวเลยนะครับ เอาเป็นว่าก่อนหน้าเนี่ยผมฝากมือถือไว้กับทีมงานนะครับ ก็อยากจะให้เขาถ่ายให้ผมมีภาพเอามาไว้ใช้หน่อย ถือว่าเก็บรายละเอียดดีนะครับ Dynamic Range เนี่ยได้ทั้งแสงทั้งสีหรือสีสันต่างๆนะครับทำดีมาก ด้านหลังนี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสีส้มๆนี่ไม่ใช่กราฟิกฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ มันคือแสงจากจอ แอล อี ดี นะครับ นี่จะให้ดูว่ามันเปลี่ยนนะฮะบางจังหวะเห็นไหมเขาจะเปลี่ยนสีไป แสงที่สว่างออกมายังสามารถปรับโทนนะครับทำให้คนที่อยู่ตรงหน้าหน้าไม่มืดนะครับ ตัวยังสว่างเห็นสมดุลดีนะครับ ถือว่าอันนี้เป็นมือถือที่ถ่าย stage ดีมากๆ รุ่นหนึ่งเลยที่ผมเคยเห็นมานะครับ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้ถ่ายแค่เฉพาะในงานนี้ครับ นี่คือ Thailand Pavilion นะครับใน Expo Osaka สองพันยี่สิบห้า ผมเข้าไปหลากหลาย Pavilion ของนานาประเทศเลยนะครับ แล้วก็ได้ใช้ vivo X สองร้อย Pro ในครั้งนี้นะครับ ในการที่จะถ่ายเหตุการณ์ต่างๆ รอบตัวนี่ทีมงงทีมงานนะครับ ต้องบอกว่าสีที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถ่ายยังไงก็สวย เพราะอะไรแดดดีลมหนาวใช่ไหมอากาศเย็นนะครับ อันนี้มันช่วยทำให้อุณหภูมิสีเนี่ยมันสดดีมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ออกมาเนี่ยสวยสดงดงาม แต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกว่าโดยเลนส์ปกติเนี่ยเวลาถ่ายทำเนี่ยมันก็งดงามมากๆอยู่แล้วนะ เวลาไปเจอแสงสีพิเศษนะไม่ว่าจะเป็นแสงสีในสตูดิโอหรือสีธรรมชาติ อย่างเมื่อกี้นี้เวที Thailand Pavilion นี่ผม capture เร็วๆนะฮะผ่านรั้วลวดตรงนี้นะฮะนี่ได้ภาพแบบนี้ออกมานี่ ถือว่า capture ได้ดีนะในจังหวะที่ดีมากๆ นี่นักแสดงต้องชอบมากๆที่ได้ภาพนี้ไปนะครับ ผมอยากจะให้ดูความสามารถของ telephoto ด้วยคือเลนส์ซูมคุณผู้ชมดูนี่นะฮะ นี่คืองานซูมนะฮะ ละลายหลังดีมาก สังเกตดูแต่ละรูปที่ถ่ายไปนะฮะ อันนี้ผมกำลังให้สัมภาษณ์สื่อญี่ปุ่นอยู่ เขามาถามผมถึงความเชื่อมั่นที่มีต่องานนี้นะ ผมก็ตอบไป ทีมงานผมโปรดิวเซอร์ออฟก็รัวไปแชะแชะแชะไป อยากจะให้ดูตัวขนาดด้วยนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ f-stop สี่จุดศูนย์ นะ จะมีรายละเอียดเนี่ยขึ้นมาให้เรานะ เวลาที่เรากดใช้เนี่ย vivo ร่วมงาน Co-Engineer กับ Zeiss นี่สิ่งที่ได้ค่าต่างๆนี้ออกมานี่เหมือนมืออาชีพเลยนะฮะ บางภาพที่มี foreground นะครับ ก็ละลาย foreground สวยเลยนะ แล้วก็เห็นวัตถุชัดนะครับ และมิติด้านหลังไปเบลออีกนิดหนึ่ง ในขณะที่การซูมแบบซูมเยอะนะ ผมจะให้ดู สองพันสามร้อยมิลลิเมตรนี่นี่คือเฮลิคอปเตอร์ที่บินวนนะครับ สูงมากๆนะครับ อยู่บนฟ้าลิบๆเลย ซูมเข้าไปติดเห็นแบบนี้นะฮะ เอ ไอ ช่วยแหละทำให้กัดขอบความซูมที่น่าจะเบลอแล้วเนี่ยออกมาพอเห็นเป็นคมอยู่นะฮะ ซึ่งมันจะไม่ได้ถึงขนาดชัดเป๊ะเหมือนตาเห็น แต่ว่าถือว่าทำงานได้ ถือว่าใช้ได้ในระดับที่เรียกว่าพึงพอใจนะ ด้านงานวิดีโอครับ อันนี้ต้องพูดถึงเลยว่าทำออกมาดีจริงนะครับ ตั้งแต่การถ่ายวิดีโอระดับ แปด เค ซึ่งแน่นอนต้องเป็น สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ อย่าเพิ่งถวิลหา หกสิบ เฟรมจาก แปด เค ฮะ ไม่งั้นไฟล์จะใหญ่จนเครื่องเก็บไม่พอเลย แต่การเก็บรายละเอียดนะครับทำได้ชัดมากๆแต่เอาจริงๆ ผมไม่ค่อยได้ถ่าย แปด เค หรอกครับ เอาแค่ลองอย่างเดียว เพราะว่าไฟล์มันหนักเครื่องเกินไป ในมุมของภาพ สามสิบ เฟรมผมก็ไม่ชอบ ผมชอบภาพลื่นๆนะ คือ หกสิบ เฟรม ฉะนั้นความเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรมสำหรับผมที่สุดเลยฮะ เอาไว้ถ่ายใช้ในงานการได้ แต่ชีวิตจริงนี่ใช้ หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนี่ถือว่าส่งผ่านให้เพื่อนๆทางไลน์ได้ลื่นๆ สบายๆครับ แน่นอนนะครับ การถ่ายวิดีโอสามารถจะซูม smooth ได้มากๆนะครับ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์จุดหก จนถึง ยี่สิบ เท่า ปกติเราจะเห็นการกระโดดของชิ้นเลนส์เวลาเปลี่ยน แต่คุณผู้ชมดูสิครับว่าการเปลี่ยนผ่านชิ้นเลนส์นะครับ ค่อนข้างกระตุกน้อยถึงน้อยมากๆเลยล่ะ ส่วนการกันสั่นก็ทำได้ดีมากด้วยนะครับ ยิ่งการถ่ายไกลภาพไม่สั่นเลย และถ้าคุณเอาไปซูมในที่แสงน้อย เช่นไปถ่ายงานอีเวนต์ยามค่ำ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ระยะภาพยังโอเคอยู่ก็คือ ห้าถึงสิบ เท่า อันนี้ถือว่าถ่ายออกมาสวยงาม อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ ภาพคมชัดสีสันสมจริง ถ้าอยากได้ภาพที่มีมิติมากขึ้น อันนี้แนะนำให้เปิด เอช ดี อาร์ Dolby Vision โอ้โห นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนไว้วางใจนะครับ คุ้นเคยกันดี Dolby จะมาเพิ่มความลึกของสีและความคมชัดมากขึ้นอีก ทำให้วิดีโอดูโดดเด่นขึ้นมา นอกจากนี้ยังถ่ายทำวิดีโอแบบมืออาชีพเขาใช้กันได้ คือการถ่ายแบบ สิบ บิต Log แน่นอนเอามาเกรดสีได้ภายหลังนะครับ ทำให้ Mood and Tone นะตามโปรดิวเซอร์ต้องการเลยนะครับ ผู้กำกับอาจจะอยากได้สีที่แปลกตาออกไป อันนี้ต้องถ่ายเป็น สิบ บิต Log มาก่อน แล้วเราก็เอาไฟล์วิดีโอนี้เข้าไปใน Post Production นะครับ คุณผู้ชมลองดูฮะว่ามันแตกต่างขนาดไหนเมื่อเราปรับจูนสีที่ได้จากการถ่ายที่ประเทศญี่ปุ่นเอามาเกรดสีใหม่แบบนี้ฮะ และยังมีอีกโหมดที่ผมเจ็บใจฮะ ยังไงฮะ vivo X สองร้อย Pro ออกมา สาม เดือนแล้วนะครับ แต่หลายคนยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้กันนัก Telephoto Super Macro อันนี้เป็นการถ่ายภาพซูมใกล้ๆ ในระดับที่ตาเปล่าเรามองไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ภาพที่ออกมาจะได้อัศจรรย์ใจแบบนี้เลย เป็นภาพที่มีมิติแตกต่างกันจริงๆครับ โดยรวมๆเรื่องกล้องของ vivo X สองร้อย Pro ที่ผมใช้เยอะสุดก็คือการซูม ฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากการถือใช้สมาร์ทโฟน vivo X สองร้อย Pro นี้ มันก็เลยกลายเป็นมือถือเครื่องหลักที่สามารถถ่ายซูมได้ด้วยความไว้วางใจมากๆ มาพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพและดีไซน์กันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าจากการถือใช้ต้องยอมรับว่านี่คือสมาร์ทโฟนเครื่องใหญ่พอสมควร เพราะว่าเลนส์นี่มากันจัดเต็มนะฮะ แต่น่าแปลกใจคือเวลาจับมันถนัดมือกว่าที่คิด เพราะว่าดีไซน์ที่เขาใส่ความโค้งเล็กๆมานี่แหละครับ เป็นโค้งเท่ากันทั้งสี่ด้านด้วยนะครับ ตัดมาเพื่อให้รับกับนิ้วของเรา คือเวลาโค้งของนิ้วเวลาคุณจับถือเนี่ย คุณก็รู้สึกว่ามันติดมือดี แถมมันติดฟิล์มได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าโค้งเล็กน้อยขนาดนี้การติดฟิล์มเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นระนาบที่แปะง่ายอยู่ดีนะครับ ทีนี้การกันน้ำกันฝุ่นกันบ้าง อันนี้ถือว่าดีครับ ได้มาตรฐานทั้ง ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ซึ่งการทนน้ำทนฝุ่นด้วยมาตรฐาน สอง เลขนี้นะครับ ก็ต้องชี้ให้ชัดว่าถ้าคุณจะเอาไปลงน้ำนะ แบบที่ผมกำลังพูดไปแบบแนว snorkeling นิดๆหน่อยๆเนี่ย ไอ พี หกสิบแปด เนี่ยครอบคลุมนะครับ การมี ไอ พี หกสิบเก้า เสริมมา อันนี้ช่วยแรงกระแทกที่น้ำจะเข้ามานะ คือกันได้ดีกว่าเดิมนั่นแหละนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของอุณหภูมิน้ำที่เปลี่ยนด้วย บางทีน้ำที่ฉีดเข้ามาอาจจะเป็นน้ำอุณหภูมิร้อนอย่างเงี้ยนะ ซึ่งก็ทนได้ในระดับที่น่าพึงพอใจ แต่ถ้ามีแค่ ไอ พี หกสิบเก้า เป็นมาตรฐาน อันนี้อย่าเอาไปลงน้ำนะครับ มันจะลงน้ำไม่ได้ vivo X สองร้อย Pro มีทั้ง สอง มาตรฐานเลย ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ครับ ด้านประสิทธิภาพตัวเครื่องนะครับ นี่ตัวเครื่องนี้ใช้ชิปเรือธงนะครับจาก MediaTek ค่ายนี้ในอดีตเนี่ยมองว่าด้อย แต่วันนี้ไม่ด้อยแล้วนะครับ MediaTek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ดีมาก ๆ แรงเหลือล้นเลยกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะมีชิปเสริมในเรื่องการถ่ายภาพโดยตรงด้วย แถมใช้งานฟีเจอร์ เอ ไอ MediaTek Dimensity ตัวนี้ก็รองรับเรียบร้อยแล้วครับ และที่ผมได้ใช้บ่อยฮะ และตอนนี้กำลังเก็บเสียงผมอยู่นี้แล้ว นี่คือ เอ ไอ Transcript Assist ถอดเสียงเป็นอักษร โอ้โห คุณผู้ชมลองจินตนาการ เวลาคุณไปงานสัมมนา เวลาคุณเข้าประชุม หรือแม้แต่คุณต้องเรียน ยิ่งยุคนี้ผมกลับมาเรียนหนังสือนะครับ หลักสูตรปนพ เรียนกับแพทย์ เรียนกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนี่ ผมไม่ได้อยู่ในวงการนี้มาก่อน ฉะนั้นผมเปิดรับเสียงไว้ในระหว่างเรียนนะฮะ และพอจบชั่วโมง ผมก็เอามาถอดอักษร แล้วก็ summarize นะครับ โอ้โห สรุปได้ไวมากๆนะครับ ทำให้คุณเข้าใจในเนื้อหานั้นมากขึ้น อ่า สมมติผมอัดไว้เร็วๆนะ สามสิบห้า วินาที ลองดูนะครับ เปิดออกมาปุ๊บ นี่ แล้วก็ถอดเสียงนะฮะ คำนี้เลยง่ายๆ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะ เอ ไอ กำลังทำงานอยู่หมุน วิเคราะห์เสียงที่เมื่อกี้นี้ผมพูดกับคุณผู้ชมในวรรคทองเมื่อครู่นะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ text ออกมานี่ แล้วคุณยังสามารถกดสรุปได้อีกนะครับ เพื่อให้มันสรุปเนื้อหาที่สั้นกว่ามาให้ โอ้ ผมว่าอันนี้เร้าใจ ลองนึกถึงอะไรที่ยาวเป็นชั่วโมงที่คุณอัดไว้แล้วมันเขียนออกมา แล้วก็กดปิ๊ง สรุปปุ๊บ โอ้โห อันนี้ประโยชน์สุดๆเลยล่ะพูดถึงแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ เครื่องอึดคนก็อึดครับ อย่างที่รู้กันผมถือเครื่องนี้ไปใช้ในงาน Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้านะครับ ก็ถือถ่ายอยู่เป็น สิบ วันนะครับ ทั้งนี้การถ่ายของเราเนี่ย เราก็ถ่ายทำมาตั้งแต่เช้าเย็นๆ คือ เก้าโมงเช้าได้เข้างานได้ แล้วก็ลากไปจนถึงช่วงค่ำๆเลยนะครับ ออกมาจากงานก็ประมาณสักทุ่มสองทุ่ม ทั้งนี้การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอและการทำงาน จุดประทับใจที่เราได้มากๆเลยก็คือความเป็นแบต หกพัน มิลลิแอมป์ของมันนี่แหละครับมันอึดมาก มันอยู่ทั้งวันจริงๆ มีเช้าวันหนึ่งทีมงานสารภาพว่าลืมชาร์จแบตตอนกลางคืน ปรากฏว่าตอนตื่นขึ้นมานะครับ ได้ไปใช้ความเร็วในการชาร์จที่ เก้าสิบ วัตต์ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น flash charge ใช่ไหม ฝั่งของ vivo เนี่ยเขาชื่อนี้นะ flash charge เขาพรวดเข้าไป เสียบปุ๊บเดียวไฟไหลเข้าแบตนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที เอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ โอ้ เมื่อไหร่ค่ายผลไม้จะทำได้แบบ vivo บ้างเนี่ย และจากที่เราถือใช้มา สาม เดือนนะครับ ทั้งทีมงานทั้งตัวผมเอง ทั้งหมดทั้งมวล vivo X สองร้อย Pro ตอบโจทย์การใช้งานเครื่องเดียวที่ครบนะครับ ใครอยากจะดูรีวิวฉบับเต็มที่ละเอียดยิบกว่านี้ BT beartai เราทำไว้แล้วนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาตอนแรกจำหน่ายไปดูได้รีวิว vivo X สองร้อย Series ผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูกันจะได้เห็นความกล้องเทพอย่างไซส์ สเปคแรงจัดในราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห สี่หมื่น มีทอนสักบาทหนึ่งก็ยังดี ครบเครื่องทั้งการทำงานและความบันเทิงแบบนี้จัดเถอะ